สวัสดีสวีดัสครับเพื่อนๆตามกันต่อครับ บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับเพื่อนๆเราชมกลางวันมาตลอดงานเลยนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆเข้ามารับชมบรรยากาศยามค่ำคืน กับบรรยากาศแสงสีเสียงสวยๆ แสงไฟ สวยๆครับเพื่อนๆ บรรยากาศนะครับต้นมงต้นไม้ดอกไม้ประดับด้วยแสงไฟ ตรงนี้ก็บึง คลองน้ำนะครับเพื่อนๆประดับด้วย แสงไฟผีเสื้อนะครับผีเสื้อสี่ตัว สวยๆครับ พาเพื่อนๆเข้ามารับชมบรรยากาศ ยามค่ำคืนเป็นยังไงสวยไหม น้ำพุก็สวยงามครับ น้ำพุสูงมากครับเพื่อนๆ กลางคืนก็ไฟแสงสีเยอะนะครับเพื่อนๆ สวยไปอีกแบบนึงวันนี้แอดวันวันยังเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก เอามาให้เพื่อนๆทุกท่านได้รับชมสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ไทยและต่างประเทศนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชม บรรยากาศยามค่ำคืนครับ ที่สวนสาธารณะบรรยากาศสวยๆวิวงามๆดอกไม้งามๆดอกทิวลิปสวยๆครับเพื่อนๆมีหลากสีนะครับ ดอกไม้หลายสายพันธุ์ ที่เขาจัดงานกันนะครับเพื่อนๆก็ยังเก็บภาพเก็บความสวย บรรยากาศในงานครับเอามาฝากเพื่อนๆทุกท่าน แสงไฟจะเยอะนิดนึงมองเหมือนกลางวันเลยครับเพื่อนๆ ดอกไม้ตูมดอกไม้บาน ดอกตูมกำลังจะบานดอกที่บานแล้วก็สวยงาม ค่ำคืนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มครับเพื่อนๆประมาณสองทุ่ม ต่างจังหวัดก็ไม่ค่อยมืดเท่าไหร่นะครับ คนเข้ามาเยอะมากครับเพื่อนๆ คนที่เข้ามาไม่ชมบรรยากาศยามค่ำคืน มาชมรถขบวนแห่ก็มีนะครับ ช่วยๆครับ ช่วงนี้พายุร้อนเข้าครับเพื่อนๆ อากาศเปลี่ยนแปลง รักษาสุขภาพกันเด้อ ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดครับ พายุเข้าเป็นช่วงๆ ถ้าเป็นฝนธรรมชาติก็ไม่เป็นไร ถ้าช่วงนี้ก็ถือว่าพายุครับ พายุร้อน อย่าตากฝนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไม่สบาย นอนก็อย่าตากพัดลมเยอะ หวัดลงคอ บรรยากาศที่สวยงาม ภายในสวนก็จัดงานนะครับ จัดงานมีของละเล่นของกินเยอะครับ ชิงช้าก็มี ผีเสื้อก็ประดับด้วยไฟครับเพื่อนๆ ระยิบระยับเป็นไฟหมุนนะครับ ไฟหมุนสวยๆ เราก็เดินกลางวันกัน ล้าแล้ว เราก็เลยมาเดินกลางคืนกันต่อ กับดอกไม้สวยๆ คนเยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ ยามค่ำคืน อากาศจะไม่ร้อน จัดงานได้สวยนะครับ ที่นครเชียงใหม่ เมืองดอกไม้งามนะครับเพื่อนๆ ต้นมงต้นไม้ก็ประดับด้วยแสงไฟ นี่ ตรงรอบของน้ำนะครับ ก็มีทางเดิน สาวเชียงใหม่ก็เยอะ ชาวต่างชาติก็เยอะ มองไปทางไหนก็สวยครับเพื่อนๆ ดูต้นไม้ประดับด้วยไฟนะครับ ไฟ ระยิบระยับ แสงนะครับ สี สวยงาม กลางวันกับกลางคืนต่างกันเยอะครับเพื่อนๆ ตรงทางเดินกลางวันก็ เก๋ไปอีกแบบหนึ่งแต่กลางคืนนี่สวยมาก เพราะว่าขอบทางเดินประดับด้วยไฟนะครับ ประดับด้วยไฟสวยๆ น้ำพุกลางคืนก็เปิดแรงเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆก็ ไฟก็ส่องใต้น้ำนิดนึง น้ำพุพุ่งขึ้นแล้วสวยงาม ดูตามต้นไม้ครับเพื่อนๆ ยังติดใจผีเสื้อนะครับผีเสื้อ อยู่กลางสระน้ำ ต้นไม้ประดับด้วยแสงไฟสีเหลืองนะครับเพื่อนๆ ตัดกันสวยมากๆเลย แอดวันวันยังเก็บภาพเก็บความสวยงามเอามาฝากเพื่อนๆทุกท่าน ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แสงไฟระยิบระยับนะครับเพื่อนๆ ประดับ บนต้นไม้บนกิ่งไม้บนใบไม้นะครับ สวยมากๆเลย คนที่เข้ามาก็มาพักผ่อนมาชมงาน มาเซลฟี่นะครับเพื่อนๆคนเยอะแยะ วันนี้คนเยอะมาก มองไปทางไหนก็สวยนะครับ ช่วงกลางวันคนจะน้อย แดดมันร้อน แล้วก็คนที่มีเวลามาช่วงกลางวันก็น้อยครับ ส่วนมากจะมาตอนเย็น มาเดิน ฝรั่งต่างชาติก็เข้ามาเยอะครับ ดอกมงดอกไม้ก็มี อายหมอกนะครับ อายหมอก ทำให้ต้นไม้ชุ่มชื่น กับภาพบรรยากาศยามค่ำคืน ยามกลางวันแล้วก็ชม รอบๆสวนแล้วนะครับ กลางคืนเรายังไม่ได้มาเราก็เลย จัดให้ จัดให้ไปหนึ่ง อี พี ครับ ตรงนี้เป็นซุ้มนะครับ กลางวันก็ประดับ ดอกไม้ ดูปกติครับ แต่กลางคืนเนี่ยสวยงาม สวยงามมากๆเลยนะครับ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กัน แอดวันวันก็ จะได้สรรหาคลิปสวยๆงามๆเอามาฝาก ทุกท่านเหมือนเดิมเป็นกำลังใจให้กัน กับภาพบรรยากาศในงานนะครับคนเยอะมาก ตรงนี้เป็นผีเสื้อประดับไฟ ผีเสื้อสองตัวนะครับเป็นซุ้ม กับบรรยากาศในงานมีที่นั่งให้ มีที่เซลฟี่ให้ บรรยากาศใต้แสงนีออน ใต้ต้นไม้ครับเพื่อนๆทำไฟหยดย้อยลงมาสวยงามครับ มีของน้ำมีน้ำไหล กับบรรยากาศ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านถ้าชมคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ แอ๊ดวันวันด้วย ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะครับเพื่อนๆพี่ๆป้าๆน้าอา ถ้าท่านชมคลิปนี้จบแล้วก็ขอให้ท่าน นอนหลับฝันดี ทำคลิปก็ขอให้ปังๆเฮงๆกันทุกคน สำหรับคืนนี้เราก็เดินทั่วงานแล้วนะครับเพื่อนๆ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม งานนี้ อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายนะครับสำหรับการจัดงาน ที่นครเชียงใหม่ สวยงามมากครับเพื่อนๆ เพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว ค่ำคืนนี้ก็ขอให้ท่านจงมีความสุข ความเจริญสมหวังในทุกด้าน ต้องเจอกันคลิปใหม่แล้วครับเพื่อนๆ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก่อนจากกันก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ